ถ่ายไปไหม
อืม
<laughs> ไม่ได้ถ่าย
หายแล้วอืม
คือถ้าจะติดตรงนี้นะท่านผู้ชม
แต่มันสวย
ดึงออกมา แค่นี้เองครับ แล้วก็เดี๋ยวท่านเดินสายไฟมาท่านก็ยกออกมา แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ อืมอันนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้นะ หรือจะทำสวิตช์เจาะเนี่ยผมก็เคยเจาะกันตรงนี้แล้วก็ใส่ตัวเล็กๆ อันนี้เราก็สวิตช์ตรงนี้ใส่เข้าได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอดอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่าเราก็ใส่เข้าไปได้เลย จบ นี่ครับ อยู่ละ มันจะเป็นพอดีของมันอ่ะ นี่ เห็นไหมครับ สวยงามอลาม จบเรียบร้อย
ไม่ต้องเจาะ
แล้วเราก็เดินสายออกมา คือการถอดกระจังหน้าเนี่ย คือผม เปลี่ยนไฟเข็มไมล์บ่อย ถอดง่ายมากก็คือนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน จับตรงเนี้ย จับขอบซ้าย ขอบบน ขอบล่างเบาๆก่อน แล้วก็ดึงออกมา อ่า โอเค อันนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้เหมือนกัน ไฟจุดนี้อยู่ล่างนะครับ ตัวนี้อยู่บนก็กดเข้าไป มันก็จะแทนบล็อกเดิม มันก็จะมีขาล็อกของมันอยู่ ของ อีซูซุเหมือนกันหมด ท่านจะติดตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าอยู่ตรงนี้ท่านก็ถอดตัวนี้ออกมา ได้ หรือถ้าตรงนี้ท่านเลือกได้เลย จะเอาซ้ายขวา ได้หมดเลย ตามใจช่างนะครับ เอาไว้สำหรับ DIY ทั้งนั้น โอเค เนี่ยครับ ตัวเดิมมัน
ตรงนี้สวิตช์
อ่าโอเค แค่นี้
ใส่เลย
แล้วก็ต่อ
เห็นไหม เอาหลบออกมาข้างหลัง <laughs> หลบช่างตากล้อง ได้ไหม ดูข้างก่อน
มันมันจะมีเป็นเขี้ยวมันก็เข้าพอดีใช่เขี้ยวบังคับ
เดี๋ยวบังคับอยู่แล้ว แป๊กเรียบร้อยตบเข้าไปเลย ได้ไหม อ่าแป๊กเรียบร้อยจบ เอาเอาพวงมาลัยขึ้นได้ <laughs> ตอนเอาออกต้องเอาพวงมาลัยลงก่อนนะ <laughs> โอเคจบนี่ เรียบร้อยตรงนี้